เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ครับเกี่ยวกับหนังเรื่องใหม่ของ Star Wars ครับที่มีชื่อว่า Star Wars Starfighter คือที่ต้องมาคุยเกี่ยวกับ Star Wars Starfighter ตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องอยู่ครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของคนนี้ครับโจนาธานทอปเปอร์เขาคือมือเขียนบทของ Star Wars Starfighter ครับซึ่งเขาได้พูดอะไรไว้น่าสนใจพอสมควรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนั่นก็คือ Star Wars Starfighter แกบอกว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเอกเทศของตัวเองครับไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องภาคก่อนๆที่ผ่านมาและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงครับเป็นเรื่องราวใหม่ๆทั้งหมดครับและไม่มีตัวละครมรดกจากภาคก่อนๆมาเลยพอบทสัมภาษณ์นี้ออกไปครับมันก็มี2มุมแน่นอนอยู่แล้วก็คือมุมที่เห็นด้วยมากๆกับมุมที่ไม่เห็นด้วยครับมุมที่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่อาจจะดีที่สุดในรอบหลายปีของ Star Wars เลยเพราะว่าถ้าหากยังไปยืดเยื้อกับ Skywalker Saga อีกไปยืดเยื้อกับน้องเรที่ผลตอบรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย work ครับสำหรับตัวผมแล้วผมก็รู้สึกว่า Skywalker Saga ก็ควรจะ move on ได้แล้วจริงๆแต่มันก็เป็นดาบสองคมครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวอย่างจาก Star Wars Episode 7 ครับตอนที่มีตัวละครหน้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟินเป็นโพเป็นเรหรือว่าเป็นเบนโซโลเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ครับการที่ดันพวกเขาเหล่านี้ครับมาเป็นตัวแบกในหนัง3ภาคหลังสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่แอบพลาดนิดนึงนะสำหรับผมแล้วซึ่งพวกเขาก็ไม่สามารถเป็นจุดขายที่เด่นชัดและตราตรึงใจของแฟนๆ Star Wars ได้ครับมันไม่เหมือนกับตอนที่เราเห็นโอบิวันครั้งแรกเนาะมันไม่เหมือนกับตอนที่เราเห็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์ครั้งแรกดาร์คมอลครั้งแรกแต่พอเป็นเรเป็นเบนเป็นโพดาเมรอนอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะยังไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าที่ควรครับแต่อย่างไรก็ดีครับครั้งนี้ผมว่า Star Wars เขาก็คิดมาเยอะพอสมควรเขาก็เลยต้องใช้ผู้กำกับและนักแสดงที่ค่อนข้างมีชื่อและมีฝีมือมากครับเอาผู้กำกับก่อนเลยนั่นก็คือชอนเลวีครับผมหลายคนรู้จักเขาก็ดีครับจาก Deadpool and Wolverine และนักแสดงที่จะมาเป็นตัวหลักของเรื่องครับนั่นก็คือไรอัน กอสลิงครับผมต้องบอกว่าเป็นพระเอกชื่อดังเบอร์ต้นๆของยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับตรงจุดนี้แหละคุณภาพชื่อชั้นของนักแสดงและชื่อชั้นของผู้กำกับที่เอามาในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทางแก้ของ Star Wars ในครั้งนี้ครับซึ่งถ้าหากว่า Star Wars Starfighter มันคือหนังภาคแยกเดียวๆ stand alone เลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้2ทางครับมันมีทางแยกอยู่ทางแยกแรกก็คือไปเป็นแบบ Rogue One เลยครับประสบความสำเร็จสุดๆทำรายได้ได้เยอะสุดๆคนชื่นชมกันมากมายกับอีกทางแยกหนึ่งครับนั่นก็คือเป็นแบบโซโลครับผม <laughs> คือทั้งสองเรื่องนี้ที่เป็น A Star Wars Story เนี่ยมันก็คือหนังภาคแยกที่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับซึ่งทั้งสองเรื่องครับมีความต่างกันอย่างชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่าเรื่องหรือแม้แต่ความสำเร็จทั้งรายได้และเสียงวิจารณ์ครับผมคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจว่า Star Wars Starfighter เขาจะเลี้ยวไปทางไหนซึ่งผมคิดว่าเขาคงอยากเลี้ยวไปทาง Rogue One แน่ๆแหละแต่ มันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า หรือจะเกิดหลงทางพลาดพลั้งเลี้ยวไปทางฮานโซโลกันแน่ และนี่ก็คือประเด็นหลักที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ครับ คือสิ่งที่ Star Wars Rogue One สามารถประสบความสำเร็จและ Star Wars Starfighter อาจจะมีสิทธิ์ทำได้ครับ และสิ่งที่ Star Wars Starfighter จำเป็นต้องระวังมากที่จะกลายเป็นแบบโซโลครับ มาดูกันที่ฝั่ง Rogue One ก่อน คือผมเชื่อว่าแฟน Star Wars ทุกคนรัก Rogue One มาก ไม่มีใครไม่รัก Rogue One ครับ Rogue One สนุกมาก ดีมาก และซาบซึ้งมากจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ Star Wars ที่ดีที่สุดในดวงใจของใครหลายคนเลยก็ว่าได้ครับ และอะไรที่ Star Wars Starfighter น่าจะทำได้ดีเหมือนกับ Star Wars Rogue One ครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือการทำงานกันเป็นทีมครับ เพราะว่า Starfighter เนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วเราเห็นในฉาก iconic ของ Star Wars มาตลอดครับ เป็นฝูงบินยานรบครับที่ยิงต่อสู้กันกลางอวกาศแบบโอ้โหจิ้ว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 แบบมันมากสนุกมากจริงๆ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละผมคิดว่ามันมีความคล้าย Rogue One คล้ายยังไง เพราะว่า Rogue One จริงๆมันก็มีฉาก iconic ที่หลายฉากมาก รวมทั้งฉากสงครามกลางอวกาศก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นฉากแบบเอายานมาถมๆให้ดูเยอะๆ แต่ว่ามันก็ดูอลังการจริงๆครับ และ Starfighter มันก็สู้กันเป็นฝูงครับ ส่วน Star Wars Rogue One เนี่ยต้องบอกว่าก็ทำงานกันเป็นทีมครับ แม้ว่าจะมีตัวละครหลักที่เราเห็นชัดๆอยู่ แต่แก่นแท้ของมันแล้วคือการทำงานกันเป็นทีมซะมากกว่าครับ โอเค เราอาจจะเห็นแคสเซียนแอนดอร์เป็นตัวหลัก เราอาจจะเห็นจินเนอร์โซเป็นตัวหลัก หรือแม้จะมีดอนนี่เยนครับเชลุตอิมเวมาเสริมทัพ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักตัวละครแทบทุกตัวใน Rogue One ครับ เป็นการแบ่งหน้าที่ของตัวละครได้อย่างดี และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆครับกับหนังที่มีตัวละครเยอะๆ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า Star Wars Starfighter ทำได้ และควรจะทำด้วยครับ การที่ไม่เน้นให้ใครไปแบกหนังเรื่องหนึ่งจนเกินไป และให้คนธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่เจไดเนี่ยช่วยกันร่วมสู้ครับ และมุมไหนที่ผมบอกว่าระวังจะเหมือนโซโล คือผมกลัวมุมนี้มาก และหวังว่ามันจะไม่ใช่นั่นก็คือแบบขับ Starfighter มาขับอยู่ ยานตกลงไปในดาวที่แบบเต็มไปด้วยป่าเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์เอาชีวิตรอดรอเพื่อนมาช่วย แล้วก็จบเป็นอินเดียนาโจนไปเลย คือแบบเนี้ยไม่ work ไม่ไหว ผมว่าขอร้องอย่าไม่งั้นเละแน่ตัวใครตัวมันแน่นอนครับ สรุปง่ายๆ สิ่งที่ Star Wars Starfighter ควรระวังและคนดูควรภาวนาให้ไม่เป็นนั่นก็คือ การไม่ชูจุดเด่นด้านสถาปัตยกรรมยานรบของตัวเองครับ และการที่จะเอาใครคนใดคนหนึ่งซึ่งก็คือไรอันกอสลิงเนี่ยมาแบกตัวหนังมากเกินไป ผมเข้าใจว่าจ้างพี่แกมาแล้วก็ต้องใช้เยอะๆหน่อย แต่ว่าถ้าหากเราใช้มากเกินไป มันจะกลายเป็นแบบโซโลเกินไปอ่ะคุณไม่ได้มีพลังวิเศษ คุณไม่ได้มี Force อะไรอ่ะ แล้วคุณจะมาเก่งกาจอะไรขนาดนั้น ผมว่าช่วยกันรบช่วยกันสู้ ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรค หนังมันน่าจะออกมาดีกว่าครับ และถึงแม้ว่าจะมีมุมที่จะเหมือน Rogue One สูง มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ดีครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ Rogue One ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย นอกจากเนื้อเรื่องที่ดีและกินใจ ฉากบู๊ที่สนุก และความเล่นใหญ่จัดเต็มของตัวภาพยนตร์แล้ว มันยังมีอีก 2 อย่างครับ นั่นก็คือเรารู้และเข้าใจดีว่าเนื้อเรื่องส่วนนี้มันสำคัญกับจักรวาลหลักแค่ไหนครับ ใช่ไหมภารกิจใน Rogue One นี่คือมีความสำคัญสุดๆจริง ๆ ดีไม่ดีสำคัญกว่าภาคหลักบางภาคอีก และอีกอย่างเลยที่ทำให้ Rogue One เป็นที่พูดถึงอย่างมากครับ นั่นก็คือฉากนี้ ใช่แล้วครับ ฉากที่เวเดอร์โผล่มาตอนท้ายเนี่ย ผมบอกเลยว่า โอ้โห iconic จัดๆ ถึงแม้ว่าจะโผล่มาไม่กี่วินาที แต่มันคือการ service แฟนๆ หนัง Star Wars ที่คิดถึงมานานหลายปีครับ มันฟินมันจัดให้เราแบบสาแก่ใจสุดๆ ครับ มันทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะกรี๊ดแบบโอ้โห Star Wars ที่ฉันคิดถึง มันกลับมาแล้วอะไรแบบนี้เลย ซึ่งถ้าหากว่า Star Wars Starfighter จะไม่มีเจไดหรือรวมถึงซิธด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย ความ iconic ตรงนี้ที่เป็นจุดขายให้คนพูดถึงมันก็จะไม่มีด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็ต้องระวังมากครับ และถ้าถามว่าในจักรวาล Star Wars มีไหมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเจไดเลย ก็มีครับ ก็อย่างเช่นแอนดรอครับอันนี้คือไม่เกี่ยวข้องกับเจไดคือเจไดไม่มีแล้ว <laughs> คือตอนนั้นเจไดแบบตุยกันหมดแล้ว แต่ถ้าหากถามว่าที่ไม่เกี่ยวข้องกับเจไดและไม่เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักเลยด้วยเนี่ย มันไม่มีครับ เพราะว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเราวนเวียนอยู่กับมหาสงครามสกายวอล์กเกอร์ Saga ไม่ว่าจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยส่วนย่อยแค่ไหนครับ แต่เราอยู่กับมันมาตลอด แม้ว่าบางเรื่องอาจจะดูไม่เกี่ยว แต่จริง ๆ มันก็คืออยู่ใน Skywalker Saga นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนี่คือก้าวที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ของ Star Wars Starfighter และถ้าทำได้ดีผมว่ามันจะเป็นการเปิดหน้าศักราชใหม่ที่ทำให้ Star Wars กลับมามีความสดใหม่ มีความชุ่มชื่นอีกครั้งครับ และก็มาถึงคำถามสำคัญครับ ซึ่งถกเถียงกันมากในโลกอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือถ้าหากว่า Star Wars ไม่มีเจไดยังเป็น Star Wars อยู่ไหม จริง ๆ ผมรู้สึกว่าคำถามนี้มันต้องขยายอีกหน่อย มันต้องถามใหม่เป็นอะไรที่ทำให้ Star Wars เป็น Star Wars ครับ อะไรที่ทำให้ Star Wars มันไม่ใช่ Star Trek ไม่ใช่หนังสงครามอวกาศไซไฟเรื่องอื่นๆ อะไรที่ทำให้เขาคือ Star Wars อย่างทุกวันนี้ แน่นอนอย่างแรกเลย ชัดเจนที่สุดก็ต้องเป็นเจไดและถ้าไม่มีเจไดล่ะยังเป็น Star Wars ได้ไหมซีรีส์ Andor ทำให้เราเห็นแล้วครับว่าต่อให้ไม่มีเจไดมา service มันก็ยังเป็น Star Wars ครับ ซึ่งเหตุผลที่ Andor ยังเป็น Star Wars อยู่ถึงแม้จะไม่มีเจไดเนี่ย มันก็คือเหตุผลที่ 2 ครับ ที่ทำให้ Star Wars ยังเป็น Star Wars อยู่ นั่นก็คือเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องดีเฉยๆ แต่มันคือเนื้อเรื่องที่สร้างกันมาอย่างยาวนาน โยงใยเป็นโครงข่าย สร้างด้วยความประณีตบรรจง และใช้เวลามาหลายสิบปีครับ ตรงนี้แหละครับที่ไม่ว่าเราจะชี้จุดไหน เราก็รู้ได้ทันทีครับว่านี่คือ Star Wars มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ครับว่าอ๋อเหตุการณ์นี้มันอยู่ในช่วง New Hope หรือเหตุการณ์นี้มันคือสักจุดหนึ่งแต่ตรงกับเหตุการณ์ใน Revenge of the Sith ความแข็งแรงที่โยงใยกันมาอย่างยาวนานนี่แหละครับที่ทำให้ Star Wars มันคือ Star Wars ครับและถ้าหากว่าไม่มีทั้งเจไดไม่มีทั้งเนื้อเรื่องที่สร้างกันมาอย่างยาวนานเนี่ยอะไรที่ทำให้เขายังเป็น Star Wars อยู่ ผมก็คิดได้อยู่2คำตอบครับซึ่งคำตอบแรกครับมันจะมาเป็นรูปธรรมครับนั่นก็คือเรื่องของ iconic ด้านสถาปัตยกรรมครับคือสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างหรือแม้แต่ยานรบของ Star Wars เนี่ยมันมีเอกลักษณ์มากเวลาเราเห็นเรารู้ได้ทันทีครับคือแบบมองปุ๊บอ๋อดาวดวงนี้ทาทูอินอ๋อมองปุ๊บนี่มันโครัสซันนี่หว่าหรือแม้แต่พวกสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆอย่าง Death Star หรือยานรบ iconic อย่าง Star Destroyer หรือแม้แต่หุ่น droid ครับและแน่นอนหนึ่งในนั้นก็มี Starfighter ด้วยครับดังนั้นแล้วถ้าหากว่า Star Wars Starfighter ยังอยากให้ตัวเองเป็น Star Wars อยู่เนี่ยข้อสำคัญเลยคือไม่ควรจะเปลี่ยนแปลง Starfighter มากครับคือ Starfighter เนี่ยรูปลักษณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็น Starfighter ที่มันยุคเก่าหน่อยหรือยุคใหม่ขึ้นมาแต่ยังไงซะเราก็ดูออกครับว่ามันคือ Starfighter เพราะว่าโครงมันยังอยู่แต่ถ้าหากว่าครั้งนี้ Star Wars Starfighter คุณเปลี่ยนให้ตัวยานเนี่ยมันกลายเป็นแบบอะไรไม่รู้ที่เราจำไม่ได้อะผมว่ามันจะเป็นการระเบิดตัวเองทิ้งแบบไม่มีชิ้นดีแน่นอนครับดังนั้นจุดนี้คือจุดที่สำคัญมากที่จะทำให้ Star Wars Starfighter ยังดูรู้ครับว่าเป็น Star Wars ไม่ใช่หนังไซไฟอวกาศเรื่องอื่นครับและอย่างสุดท้ายครับที่ทำให้ Star Wars ยังเป็น Star Wars อยู่และผมรู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดด้วยควรจะมีใน Star Wars Starfighter อย่างมากซึ่งคำตอบมันอาจจะดูเป็นนามธรรมไปสักหน่อยครับแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Star Wars ทุกคนเห็นด้วยแน่นอนนั่นก็คือความหวังครับ ฟังคำตอบแล้วอาจจะดูเบียวไปสักนิดครับแต่ความหวังที่ผมพูดถึงมันไม่ใช่ความหวังโลกสวยแบบหนังผจญภัยบางเรื่องหนังแอคชั่นสู้เพื่อเสรีภาพอะไรสักอย่างในหนังหลายๆเรื่องครับแต่ว่ามันคือความหวังที่ถูกสร้างขึ้นมาและถูกบดขยี้ครับแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ถูกบดขยี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำไปซ้ำมาครับแต่ไม่ว่าจะถูกบดขยี้ไปสักกี่ครั้งสิ่งที่เรียกว่าความหวังใน Star Wars ครับมันจะกลับมาเสมอและมันกลับมาในทุกภาคทุกผลงานของ Star Wars ครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์แอนิเมชันการ์ตูนหรือแม้แต่ตัวเกมครับก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าความหวังเสมอครับสำหรับ Star Wars ดังนั้นแล้ว Star Wars Starfighter ถ้าหากว่าจะไม่มีเจไดก็ได้ครับจะไม่ยุ่งกับเนื้อเรื่องเดิมอีกแล้วก็ได้ครับและถ้าหากว่าจะไม่มีสถาปัตยกรรมแบบเดิมด้วยมันก็อาจจะยังได้ครับแต่ถ้าหากว่า Star Wars Starfighter จะเอาความหวังออกไปด้วยแล้วก็ผมคิดว่าไม่ต้องทำมันหรอกครับเอาจริงๆแล้วจอร์จลูคัสฟิล์มจอร์จลูคัสสตูดิโอเนี่ยก็คือปิดมันไปเลยครับเผาแม่งทิ้งไปเลยดีกว่าซึ่งสำหรับผมนี่คือจุดสำคัญครับและละเอียดอ่อนที่สุดและผมเชื่อว่าทีมงานผู้สร้างเขาคิดได้อยู่แล้วครับและบทสรุปว่า Star Wars Starfighter เนี่ยมันจะออกมาดีหรือร้ายเราก็คงต้องไปพิสูจน์กันเองครับในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2027 ครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับแฟน Star Wars ทุกหมู่เหล่า เรามีนัดกันวันที่ 22 พฤษภาคม 2026 นี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่องแรกหลังจากจบ Rise of Skywalker ครับ นั่นก็คือ Mandalorian and Grogu ครับ 22 พฤษภาคมนี้อย่าลืมนะครับ ไปดูกันมาแล้วก็ค่อยมาแชร์ความคิดเห็นกันเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไป ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Star Wars Starfighter และรู้สึกอย่างไรกับคอนเทนต์นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็ขอฝากครับขอกำลังใจเล็กน้อยครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจฟ และทีมงานสนุกง่ายทุกคนก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ